คนตอนนั้นจะเป็นโรคคอพอกกันทั้ง คนมีอายุและคนเป็นละอ่อนนะเจ้าจะเป็นโรคคอพอกกันหน้าค่ะเจ้า
กินตามมีตามเกิดอ่ะน้ำเข้าไปทำไร่ทำไรก็ดื่มน้ำดื่มไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดข้อพอกอ่ะ
คนสะเมิงนะตื่นเต้นตื่นตัวกันโอ้ยเหมือนกับพระจะลงมาโปรดเลยเนาะที่ท่านเอาเกลือเข้ามาคนสะเมิงนะเจ้า คนสะเมิงมันมีคนที่คอพอกคอใหญ่มาแล้วนะเจ้า
พระราชทานเคยมีถุงใหญ่ๆนะเคยเห็นอยู่เพราะว่าได้มาปรุงอาหาร นักเรียนได้กิน
เพราะในหลวงเจ้าที่ประทานเกลือมาให้เจ้าสะเมิงเจ้าสะเมิงจะมันลืมพระคุณของท่านเลยถ้า ทำอย่างก็ได้ที่ให้ท่านเนี่ยได้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของเจ้าสะเมิงนะคือเฮาอดข้าวสัก10 วันเพื่อให้ท่านอยู่ไปแหมสัก50 ปีเฮาก็จะทำนะเจ้า